ครับพี่น้องครับ วันนี้ซื้ออ่าปลาทูมาจะป่นนะครับ
ใส่ขนาด
มีผักชีลาว มีมะเขือ จะป่นมะเขือ
อาจารย์เอ๋
โอ้โห สวัสดีจ้า ลำเพลินเป็นยังไงมั่ง
สวัสดีค่ะที่สวยก่อน
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลำแพนพี่เพลินทำละ
สวัสดีคะ
ส่วัสดีค่ะก่อน
ใครใครจะทำสวยกว่ากัน โอ้สวยมาก
แล้วมาเฮ็ดคอยเอา
สวยมากเลย
พอใส่ บอ
เตรียมตัวไปโรงเรียนนะครับ
บนหลังมือกัน
บ่แม่นคือบ่ให้ผู้ใดมาเฮ็ดให้
เฮ็ดมันก็สิย้อนเฮียนผู้นแหล้ว
บ่แม่นต่อแล้วก็อัน
ต่อไปทางใดเอา
หมายถึงระบายมันออกแหม
ไปไหนอะเข้าไปทำไมอะพี่หนุ่ม
มันนั่น มันบ่ได้หัวอยู่ตอนนี้
ไปยังอะ
มันหัวอยู่ทอไต่กำแพงเฮียนดิ
มันมันออกของไหน
ละเพลิน
มันไหลออกข้างนอกแล้วเด้
ละเพลิน วันนี้ไปไหนมั่ง
ไหลออกข้างนอกแต่กี้ไหลเข้าได้เฮียน
วันนี้จะไปไหนมั่ง
บัดที่นี่
รีบมานะจะพาไปเซเว่น
ไปไหนบ้าง
ลังมือก็ไหลออกนี่แต่ขันมือได้เจ้าซักผ้าสิออกบ่
โอเคไหม
เอ
มี
อพอกันใจ
ก็เลยกลัวมันซึมออกมาเองใด
ไปเว่นไหม ไปไหม
นี่
ได้เข่าได้ป้าดอก
ซอจะไปส่งเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ซอไปส่งอีกแล้ววันนี้
พี่พึ่งข้าวเด็กได้แล้วบ่
แต่ว่าไปกับแป๋ว
ฮะ
โอ้ยายก็ไม่ต้องไปดิ
ได้ไป
ได้เฮ็ดอาหาร
<laughs> ตอนเย็นเจอกันนะ
นี่เด้
เอ้า
ยัง แนวตักเข่า
ไม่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  อะไร
ไปไหน
จะอ้อนแม่ทุกเช้าเลย
เมื่อเมื่อคืน เมื่อคืนนี่น้องเสีย
ไหน
ไปอยู่
น้ำตาให้บ่
ไหนไหนน้อง YouTube อ่ะไหนน้อง
เออ
YouTube อ่ะ
น้องก็เอ็นดูเอ็นดู
จุ๊บน้อง YouTube
เออ
แต่เอ็นดู
หน่อยจุ๊บน้อง YouTube หน่อยจุ๊บหน่อยอันนี
แล้วก็แบบเอามาเซตให้กัน
้ ไป
เศร้าให้
ยังค่อยเศร้าได้นั่น
เศร้าเศร้าตอนไหน
เศร้าตอนน้องเอามาเซตให้น้องมาหยอก
บ่เออ
น้องเซ็ตน้ำตาจริง
คุณยายซื้อปลาทูมาป่นนะวันนี้ ป่นน้ำนะวันนี้
เดี๋ยวไปซื้อปลาทู
จะไม่ได้ไปนะมันนี่ เลิศ
เออ
เอ้ากินก็ป่น
ต้มบ่
เอาก็ขัวไข่ปลาไปหั่นก็ต้ม
หรือสิหรือสิ
กินก็ป่น
บักแตง
ยังอยากซุปบะเขือนั่นอยู่เด้
เอา
บะเขือยาวๆไหม
โอ้มือเดี๋ยวห้องสูบอุปกรณ์นี่ได้เนาะเพิ่นเป็นหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาทำด้วย
โอ้ยขบถาเจ้าเด้อ
คนได้กินอยู่
ไม่รอนะจ๊ะ
เมื่อนั้นเพิ่นบ่ได้กินเด้
สามโมงก็คือสั่นแล้ว
จงไว้อยู่เพิ่นบ่ได้กินเพิ่นบ่ได้กินข้าว
เบาหวานขึ้นแล้ว
สามโมงเช้าเขาก็กินแล้ว
เออกินขนมเส้นเด้มื้อนั้นบ่มื้อ
วันนั้นหิวหนักเลย
มื้อนั้นมื้อที่ว่าเพิ่นมาส่งรถนั่นเฮาสูบบักเขียยาว
ไปรัดทั้งผีดีกว่า งอไปอาบน้ำมาหากินเขาว งอ อาบน้ำมาหากินเขาว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปคันไหน ไปคันไหน ไปคันไหนเนี่ย คันนี้เหรอ
กินอยู่ต้มจืดกับซุปมะเขือกับอะไรด้วย
ใส่รองเท้าไหม ใส่รองเท้าเลยใส่รองเท้า ใส่เกือบใส่เกือบใส่เกือบ ใส่เกือบใส่เกือบ
ไปเร็วๆเตรียมตัวค่ะ
สวยแล้วนะ สวยแล้ว แปดโมงกว่าแล้ว
เออ วันนี้แพนใส่ตัวรองเท้าคู่นั้นบ่ ใส่รองเท้าคู่นั้นบ่มันใช่รองเท้าหนูไหมมันเป็นรองเท้าพี่เพลิร์นหรือเปล่า
เออ
คู่
เดี๋ยวพี่ขอลองใส่นะ
เอาหยิบคู่น้อยๆมาให้น้องเร็วลูก
คู่ข้างบนน่ะ
เออนี่ของเจ้าของคู่น้อยๆนี่
เออ เอออันนี้ของลำแพนอ่ะคู่เล็กอ่ะ
พูดนะ
อันนี้ของแพ
เอาไป
อืม
น
ใส่ของแพน
สลับเจอกันแล้วพี่กับ
โอ้มีไฟด้วย โอ้โห
เพราะว่า
มีไฟแวบๆด้วย
อ้วนน่ะ
พูดน่ะพูดน่ะอุ้ย
แม่
ไม่มี
เออไม่มี
มี แม่
ตอนคือมันจะมีไฟน้อยๆเอ้ยมี
โอ้
เมื่อคืนเบนมาถึงกี่โมงอ่ะเมื่อวานอ่ะ
ไฟแต่ มีไฟแต่
ว่าตีสี่มั้งครับเพราะว่าพักน่าจะนอนพักอยู่น่าจะ
อ๋อ
มาเตรียมตัวขึ้นรถ เตรียมตัวขึ้นรถ
เพราะเมื่อคืนมีมาเพิ่ม
คุณพึ่งโอเคเนาะ
อะไรอ่ะ
อยากกินทุเรียน
โอ้โห เตรียมตัวขึ้นรถเลยเนี่ย เตรียมตัวขึ้นรถแล้ว
ครับ
หาเร็ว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  แพน
ป้าลำเพลินป้า ป้าป้าป้า ป้า
<laughs> ไปแล้วนะนี่
ป้า
ไปแล้วนะเนี่ย
ดีหน่อยเพราะว่าจะรู้
โอ้ยป้าป้าลุกมามามาจับมือ
ยูทูบเริ่มโตขึ้นนี่
ยูทูบโตแล้ว
เริ่มโตขึ้น
ตองเยงเจอกันนะตองเยง
ไหน ไหน
ตอนเย็นเจอกันยังไงบอก
ยี่ทุ่มกี่เดือนนะ
สี่เดือนแล้วค่ะ
ไม่กี่เดือนนะ
รองเท้าเจ้าแห่งบอคุณพึ่ง
เกือบพี่พึ่งคือมีแต่แบบ หลอกๆแท้นอ เกือบคือบ่อ่านใส่เกือบธรรมดา
อันนี้มันเบาเด้
เอาติ
มันอัน
คือบ่ใส่แบบ
มันนุ่มๆขาแล้วอ่ะนี่
อ่ะเชิญเชิญเชิญกระปุกกระเป๋า
อาจจะ
กระปุกกระเป๋าขึ้นแล้วเนาะ โอ้โห แพทย์ยิ้มไหม โอ้โห
จังเลย
เอาอีหยังโขกกัน ทานบอก ไม่อยู่
แก้วทาน
ยายายบายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บายบายบ่แม่นยายยาย
บาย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 
อาไปเถอะไป
บายบาย
บายบาย
อยากไปอยู่หน้ากล้องั
บ๊ายบายคร บ
ไป
อ่ะเดี๋ยวให้พี่
ลำแพนน่ะล่ะ
บาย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 
เ
อย่าไปอย่าไปอยู่หน้ากล้อง
ตอนเย็นเจอกัน
แล้ว
จุ๊บจุ๊บค่ะ
บ๊ายบายครับ
เป็นไรรอด้วยเด้อ
จุ๊บ
รอไปไหน
เอาไปเอารถเพื่อ
อ๋อขอยไปสิบโมง
เออกระทาเนาะ
เออกับมาสิบโมงก็ได้ไปขันมาสิบเอ็ดโมงกะบ่ได้ไป ตามนั้น ตามเวลานัดหมาย
โอเค
ไป
ไป เอ้ยพอกันใส่เอาไปเอามาผมเลยได้มาถ่ายกับพอกันใส่ผู้สาว
ศูนย์ศูนย์มันมี
อ่ะพี่น้องสวัสดีครับ
เบนเบนตื่นเบน
เอาสั่งอหย่างมาเฮ็ดตรงน้ำเถอะแม่ใส่ปลาทูให้ได้เด้อ
เออมือเอื้อนมือเอื้อนนะจังสิได้ไปเอา
เออ พุ่นน่ะ
แต่
มีฮอดโอเค
มันสิไปขาฮอดเก้าโมงได้ดิซุ่ม
ผู้ใด
เข้านี่
ผู้ใดถ่ายท่า
บ่เข้าบ่ให้
บ่ ท่าบ่ได้เด้ เบาหวานขึ้นแล้วเด้
เดี๋ยว อืม เดี๋ยว
วันนี้จะไปของเก่ง จะไปเอาลกไปเปียง ไปเปียงป้ายขาว อู้ยมะเขือไหม มักทั่วนี่ เพื่อน ตำมักทั่วบ่
ยัง
มักทั่วตำมักทั่วบ่
เอ้ยแต่ปลาทูก็
แม่นบ่
แม่น แต่ตำบักทั่วปลาทูมันก็จะบ่เบิด
แม่นแม่นป่นปลาทูเฮา
คนให้เห็น
สุดยอด ป่นใส่น้ำเนาะอุ้ยแซ่บเลยบ่ได้กินโดนเลยป่นน้ำ
เดี๋ยว ตัวเถือลงไปให้ยายแน่อ๋อแม่หวานจะลองใส่เองเอาจะเดี๋ยวเรา
นะ
ให้ยายหวานใส่ให้เราต้มอันนี้ให้ซอยอยู่มันสิสวย เราต้มอันนี้ให้ซอย
ยายใส่แล้วเจ้า
ต้มเกลือให้ซอยอยู่
เออ นี่เด้อ ป่น
จ้า อืด ต้นขาต้นแน่แต่
ว้าวกินหลายคนเนาะ กินหลายคงนะ
เอาใส่ใส่เนี่ย
ไม่ไล่กินคงเลียว
มันก็มีก้าง
ปงปงกินกับมะเขือมาเลยขยำเปาะเปาะโอ้ยแสบเลย ปงใส่น้ำเอาเจาะหน่อยไหมเนาะ แล้วเราจะก็จะเก็บผักติ้วแล้ว มีหรือเปล่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาชม ในช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL
ต้องถึงต้องแป้งของต้องถึง
ร้านคือดีเทวดาไปส่งมือนี่ไหม
ร้านก็ไม่ได้ไปดิ
บ่ เราไปเองเหรอ
เนี่ย
เอาเราคือว่าเราสิตื่นสวย
คือไปซื้อของมั้ง
โอ้ย จ่างก็บ่ได้มาง่าย ลูกแปลวนะ อ่ะพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับผม
นั่นแม่อาจารย์ใส่ปลาทูให้หนูนั่งต้มจืดก็ บ่ได้หิวข้าว